สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคอนโดซิตี้รีสอร์ทนะคะ คอนโดใจกลางเมืองในเครือศุภาลัยค่ะ คอนโดของเราติดตั้งประตูระบบ digital door lock ให้ฟรีด้วยนะคะ ห้องที่จะพาไปดูวันนี้ห้องแรกจะเป็นห้องแบบ one bedroom ค่ะ ขนาดประมาณ 45-47 ตารางเมตรค่ะ ภายในห้องกว้างขวางแบ่งสัดส่วนชัดเจนมากเลยค่ะ ห้องนี้จะมีเครื่องปรับอากาศให้ 2 เครื่องนะคะ มีเคาน์เตอร์ครัว ในห้องน้ำก็จะมีฉากกั้นอาบน้ำและเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ ห้องแบบ one bedroom นี้ราคาอยู่ที่ 1.8 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ ไปกันต่อห้องแบบ two bedroom กันเลยค่ะ ห้องแบบ two bedroom นะคะ ขนาดอยู่ที่ 71-72 ตารางเมตรค่ะ ภายในห้องจะประกอบไปด้วย 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำและ 1 ห้องครัวค่ะ นอกจากประตู digital door lock ภายในห้องก็ยังมีเคาน์เตอร์ครัว ฉากกั้นอาบน้ำรวมทั้งเครื่องปรับอากาศ 3 เครื่องเลยค่ะ ห้องกว้างขวางมากเลยนะคะ แบ่งกั้นสัดส่วนได้อย่างน่าอยู่มากๆเลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เรายังฟรีทุกค่าใช้จ่ายวันโอนให้ด้วยนะคะ คอนโดใจกลางเมือง ร่มรื่นบรรยากาศดี อยู่ใกล้สถานที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า และมหาวิทยาลัย แนะนำเป็นคอนโดซิตี้รีสอร์ทที่พาสว่างเลยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถมารับชมห้องตัวอย่างและบรรยากาศจริงๆได้ หรือโทรเบอร์ติดต่อข้างบนได้เลยนะคะ